เอาละครับก็ขอสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้เราก็อยู่กับรายการ Bocky TV แล้ววันนี้เราอยู่กับเกม Left 4 Dead 2 ครับผม วันนี้เราก็อยู่กับ4สหายนายกระจอกอีกแล้ว แล้ววันนี้เรามีคนมาเป็นกำลังเสริมของอีกคนนึงชื่ออะไรครับ
อากาศดีเองจ้า
<laughs> อากาศไอ้เหี้ยชื่อแม่งโคตรแบบ โอเค
เดี๋ยวจะเอาชื่อจริงๆของกูเลยชื่อกูมันก็โหลไม่ต่างกันหรอกไอ้เหี้ย
เอ้ยอย่าผลักกูอย่าผลักกูเดี๋ยวตก
โอเคไม่เป็นไรโอเคไม่เป็นการเสียเวลาเราไปกันเลยไป
อรุณ
สักฟาดไม่โดน เว้ย
มีคาราบินเนาะ
ขออะไรอย่างหนึ่งได้ไหมวันเนี้ย
อะไร
อะไร
ขออย่าให้พวกกูตายแบบเมื่อวานได้ไหม
กูจะไปรู้เหรอ
มันไม่มีหรอไอ้เหี้ย ไม่มี
ใช่ไหมไปเรื่องที่ยาก
มึงตายอ่ะเพื่อนกูจะช่วยไปยังไงอ่ะ เฮียอะไรวะเนี่ย
อย่าพูดอย่างนั้น
ไอ้เหี้ย
โอ๊ย
ดิ
นี่แหละ
โอ๊ยเฮียอะไรวะเนี่ยโอ๊ยไอ้สัตว์เปิดมากูเล่นกับสิกแล้วไอ้เฮียเนี่ย
อย่าว่ากูไร้ความสามารถเนี่ยกูมีความสามารถเนี่ย
ทางไหนต่อวะ
มึงเก็บเลือดกันหมดยัง
เออข้างหน้านี่แหละ
อืม
ข้างหน้านี่แหละเออ
การบอกมึง
เดี๋ยว มาเร็วกูรออยู่ เร็ว
ไม่เป็นไรไม่ต้องรอกูเอาตัวรอดได้อยู่
อยู่เดี๋ยวทางให้อยู่
เฮ้ยจากกี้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 
ไหนอ่ะ
จากกี้ ได้ยินเสียงอะไรไม่เห็น
ไม่ใช่
ฮันเตอร์ฮันเตอร์
กูเหรอ ได้ยินเสียงอ่ะ
มันไม่เสียงฮักกี้มันเสียงฮันเตอร์
Hello, it's me.
โอ้ยฮันโอ้โหเหี้ยมันไอ้เหี้ยกูตกใจเลยสัตว์
ฮันเตอร์
อืม
เฮ้ยเสียงชาเจอร์ชาเจอร์
ไป เฮ้ย Charger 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 มึงปีนทำไมวะน่ะเออเหี้ยเหี้ย Boomer จำได้ว่าอยู่แถวนี้
เฮียแล้วนะ
Boomer อยู่ไหนวะเมื่อกี้ไม่เห็นแว่วๆอยู่ หายไปไหนแล้ววะ
ชีวิตเจอเลย
เออมันตายแล้ว
โอเคสวย
เออมันตายแล้ว
เฮ้ยเอาไหมเราเล่นของใหญ่ไหม ข้างหน้าน่ะ
ปล่อยมันไปถ้ามันไม่อยู่ถ้ามันไม่ขวางทางก็ปล่อยมัน
ของใหญ่เลยเออ
มึงอ่ะบอกเลยอะ
ไป
เราจะปล่อยเขาไว้อย่างนั้นจริงเหรอเขากำลังเศร้าอยู่นะเว้ย
อืม
ช่างแม่งช่าง
เนื้อ
ก
แม่งู
เป็นกูเจอกูก็ปล่อยเศร้าไอ้เหี้ยไอ้ตัวเหี้ยเนี่ย
แต่ เนื้อ เนื้อเขามี
เนี่ยเฮ้ยเรา
ปล่อยเขาแซด
ก็เลยเรื่องเศร้า
จะไม่เข้าไป
ไป
ทั้งนั้นแหละ
ปลอบเขาหน่อยเหรอเราจะให้เขาเศร้าอยู่งั้นเหรอ
อ่ะงั้นมึงก็ไปตายอีกรอบพี่
ไปหาเขาไม่ใช่ไปหากู
โอเคกูไม่เอาอะไร
ไปเขาไม่ใช่ไปหากู ไปหาเขาไม่ใช่ไปหากู ไปหากู
ถ้ามึงบอกว่ามึงอยากปลอบคนเศร้าอ่ะงั้นมึงเชิญตายอีกรอบไอ้เหี้ย
โอ้โหพูดขนาดนี้กูไม่ไปก็ได้ไอ้เหี้ย แล้วกูเป็นโรคอะไรเนี่ยชอบปีนบนหลังคา
อาจจะปลอบ ถ้ามึงจะปลอบคนเศร้ามึงก็ต้อง
ชอบอยู่บนหลังคาเหรอ
แลก
ชอบหลังคา
นะด้วยชีวิตของมึง พอคนเศร้าคนนี้พอตื่นปุ๊บไอ้เหี้ยมันไม่ได้ขอบคุณมึงนะมันที่ใส่มึง
เจอยากับอะดรีนาลีนแต่รู้สึกเฮ้ย
เอาเลย
ชิบหายแล้ว
เฮ้ย
ชิบหายแล้วชิบหายแล้ว กูมาไหนวะ
ไอ้แทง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 
เฮ้ยกูเจอแล้ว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 
แทงแทงแทง ถอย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 
โอ้ยเดี๋ยว
ไอ้มีมอลท้อมั้งวะ
ปาไปแล้ว
กู เจ็บผีเหี้ย โอ้ย
โอ้ยใครยิงกู
โอ้ยเหล็กเล่นรถ
โอ้ย
รถ
โอ้ยโดนรถทับ โอ้ยโดนรถทับ
ไอ้รถไอ้เหี้ย
โอ้ยมันป่าหินดักโอ้โหเล่นรถ เอ้ยทำไมมันไล่แต่กูอ่ะ โอ้ยไอ้เหี้ย
ไม่รู้
ปล่อยแม่ง
อยู่ใกล้รถอีกเหี้ย
กูฟันกูฟันกูฟัน
เฮ้ยตายแล้วมันตายแล้วมันตายแล้วไอ้เหี้ย
ตายตายไอ้
กูฟัน กูฟัน
ไอ้เหี้ย
มันนี่ไง
ไอ้เหี้ยอยู่ดีๆมาไล่กูเฉยเลยสัตว์อะไรวะ
กูฟันอย่างเดียว <laughs> จะฟัน
เฮ้ยนี่มันดาบกันจิ
ไอ้เหี้ย
เฮ้ย เฮ้ยเดี๋ยวเอ 79 เอ79ก็ยิงระเบิดคือระเบิด 79
ไม่เหี้ย ไม่พอแล้วเอ้ยเหี้ยอะไรวะเนี่ย
ในนี้ ในนี้มียา
ใครจะเอาก็เอาเลยกูไม่เอาอ่ะกูไม่อยาก
ไม่เอากัน
เป็นฮันโซเฮ้ยกูได้ไอเดียแล้วกูเป็นทั้งฮันโซเป็นทั้งเกจิเลยดีกว่า
เออจีจีจีในนี้มียาในนี้มีทิกแท็กอยู่ในนี้มีทิกแท็ก
ไหนวะ ไหน
กูกูอยู่นี่ข้างหลังมึงไอ้เหี้ย
รอ ไหน
ไอ้สายไปดูวินตาม
ก็แช่คอย
อ่ะไอ้เหี้ยเอ้ยฟันหน้าต่างไม่ได้อ๋ออย่า
เออไปหยิบมา
เอ้ยไอ้เหี้ยเอ้ยเปิดกระสุน
เออไปหยิบมา
โอเค ไม่เป็นไรเรามีธนูฮันโซแล้ว
เอ้ยไอ้เหี้ยกูหล่นอีกแล้วไอ้สัตว์รอบเดียวไหนเนี่ยไอ้เหี้ย
เฮ้ยปืนดี
เรามีทั้งธนูฮันโซกับดาบเกจิ
ปืนปืนก็มาแล้ว
สัตว์ ควันควันควัน
เอออุมารุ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 
มีกระสุนระเบิดข้างบน
เฮ้ยจ็อกกี้จ็อกกี้จ็อกกี้ตะกู กูโดนแล้ว
เออ
โอเครอดละ
เออ
โอ้ย
โอ้ย
นี่อะไรวะ
โอ้ย ไอ้เหี้ยอะไรขึ้นวะ
เอานี่ดีกว่า
ไอ้เหี้ยอะไรขึ้น
เออ
อาวุธพี่น้องนี่แหละของดี
เออข้างบนสุดระเบิดข้างบนสุดระเบิด
ไปเก็บอยู่ไปเก็บอยู่ ปึ๊บ โอเคได้ละ ลูกหนึ่ง
จะขึ้นไปเก็บทำไมกระโดดก็ได้
ไปต่อไปต่อ
ไปไป
เก็บไปบอลโต้ปึก เก็บเลย
ไอ ไอ
หลัง
กูเปิดอติแล้วบึ้ม
เอ้ย
เอาจริงนะไอ้นี่มันก็เป็นระเบิดอยู่แล้วแล้วกูเก็บเองกระสุนระเบิดมาทำไมอีกวะ
ให้มันระเบิดแรงขึ้น
เอ้ยโอเคสวย แล้วใครแม่งไปนู่นวะนายไอ้เหี้ย
มันจะมีอยู่บัตรหนึ่งตัว
ไอ้เหี้ย speedrun เหรอ
ฮาชนะ
บึ้ม
เออสวยเออสวย
นัดเดียวหาย บึ้มนัดเดียวหาย
เออมันง่ายไปว่ะเอาด่านยากสุดเลยแม่ง
เออไปไปไป
เฮ้ย
ใจ
อย่าให้เป็นแบบเมื่อวานเหรอ
ใจเย็น
ท้าทายออก
เออแล้วมึงมาจากไหนเนี่ยไอ้
มันท้าทายออกไอ้เหี้ย
ใจเย็น
2,000 years later.
โอ้ริวจินโนเกลคุเร กูเปิดอติแล้วกูเปิดอติแล้วฟาดใครไม่รู้ไอ้
ขอโทษ
โอ้ยใครยิงกูโอ้ย
เหี้ย เฮ้ยมันฝนตกแล้วนี่หว่า
ซอม
ฝนโปรยๆอยู่
ซอมบี้มันอยู่หลังมึงพอดีเพื่อนขอโทษแล้วกัน
ฝนมันโปรย
ว่าแต่ไปทางไหนวะกูก็ลืมแล้ว ไม่ได้เล่นนานโอ้ยเหี้ยใครตบกู
ๆนี่ไงขึ้น
กูจะเดินไปเดินตัดหน้ากูเนี่ย
นี่
เดี๋ยว
ไอ้เหี้ยมันตบกูไอ้เหี้ย
เดี๋ยว เดี๋ยวเสียงบิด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 
เอ อ
โอ้เฮีย
ไม่เอาดีกว่า
ที่จริงอะใครมีลูกซองรัวมึงซัดได้นะ
เฮ้ย Boomer
เฮ
หน้ามึง้เนี่ย
ย
เฮ้ยจ็อกกี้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 กูโดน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 
เออออกให้เราออกให้นะ
โอ้โอ้ไอ้เจ้ากูฟันโอ้กูฟันโอ้โอ้โอ้เจ้าโอ้
โอ้ย
อะไรวะกูออกมาแค่แป๊บเดียวเลือดกูเหลืออีกแล้วเหรอ
จำไว้ครับแม่งเป็นด่านเดียวที่วิทย์เดินได้เนี่ย
โอ้วิทย์อีกแล้วไอ้เหี้ย
ขึ้นสีสัตว์ขึ้นไม่ได้
โอ้โห วิทย์ข้างหน้าอีกแล้วอ่ะ
เออกูเห็น
ออกเลยเดินเลย เดินไปหาแม่งก็พอ
เฮียเมื่อกี้ฟันโดนบังกันเต็ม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 เลย
วิทย์ข้างหน้าอีกปะจำได้ว่าแม่งมีวิทย์น่าจะจำไม่ผิดไอ้ด่าน
ไปเดินผ่านกูไอ้เหี้ย
ข้างในนี้มีอะไรวะมีปืนกลกับลูกซอง
มีปืน
เออไปผมไอ้เหี้ย
อ่ะ
ตายซะ เอ้ย ให้มันได้อย่างนี้ดิวะ
หลังระวังหลัง
What โอ้โหกูฟันไม่โดน
โอ้เฮียฟันกูฟันโดนเต็มเต็มเมื่อกี้เลย
เหี้ยโอ้
โอ้วิช
โอ้วิทไอ้เหี้ย
มึงก็ตีอีกเนี่ย
กูอ้อมโอ้ย
กูอ้อมกูไม่ยุ่งกับมึง
เนี่ยสงสัยน้องตาย
รอก่อนรอก่อนรอก่อน เพิ่งเอาไป
โอ้
เปิดตัวอย่างอลังการ
ไอ้ใส่
โอ้ยเหี้ย
ตัววะ
โอ้ดีน้อง
อะไรอะโอ้ยเฮีย
โอ้ยเหี้ยไอ้สัส
Boomer โอ้
อุ้ยเหี้ย
โอ้ย
combo
ขึ้นบนขึ้นข้างบนขึ้นข้างบนขึ้นข้างบนมึงอย่าลงข้างล่างขึ้นข้างบนมึงอย่าลงข้างล่างไอ้เหี้ยมิดเยอะมากข้างล่าง
combo เฮ้ยเอ้ยขึ้นไม่ได้ขึ้นไม่ได้เอ้ยกูล่วงแล้ว
มาแล้วไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยไอ้เจ้าของช่องกูล่วงไอ้เหี้ย
กูได้ปลุกคุณปลุกวิทย์แล้ว
อ้าว
ทางไหนวะ เฮ้ยอะดรีนาลีนหมดฤทธิ์
เอาไม่ได้ถึงแล้ว เนี่ยเดี๋ยวเนี่ยถึงแล้วถึงแล้ว
เฮ้ยเจอแล้ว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  แล้วเขาทางไหนวะ
โอ้ยจ็อกกี้
โอ้โอ้
เออ
เออ เออเข้าตรงไหนวะเอ้ยเจอแล้วเจอแล้วเจอแล้วโอเคกูปิดละ รอดแล้วกู
เออ
ไอ้เหี้ยทุกคน achievement unlock หมดเลยสัตว์
A few moments later.
พร้อมนะ
ไป
เออเลย
เอ้ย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  เอ้ยโอ้ย อะไรวะกูจะตายอีกแล้วเหรอ
จำทางกลับกันได้ไหม
จะว่าไปไอ้ท่อลำเลียงมันอยู่ตรงไหนวะกูก็ลืมแล้ว
ผมไปตามนัดไปแหละเออตายนัดไป ไอ้สิ่งแท้งเหรอ
เฮ้ยเสียงหันปะเหมือนได้ยินเสียงหันเลย
ไอ้แท้ง
เฮ้ยเสียงแทงเสียงแทง
แทงไอ้
ไอ้หัน
เฮ้ยข้างหน้าเลยมันอยู่ข้างหน้ามันอยู่เนี่ยนี่นี่นี่เจอแล้วเจอแล้ว
ไอ้โอ้โหไอ้เหี้ย
ที่ไหนวะ
ไปปิวเลยไอ้เหี้ย
ไหนวะไอ้เหี้ย
ข้างหน้าข้างหน้า
ไหนวะ
ก็พวกแม่งบังกูมองไม่เห็นเฮ้ยกูเห็น
เออเห็นแล้วแล้ว ปีนทำไมวะน่ะ เออ อุ้ยเหี้ยเกือบ เออตายยังไอ้เหี้ยยังไม่ตายเหรอ
ทาง
เออเฮ้ย
เอาแต่
ตา
เหี้ยลูกศรเต็มหน้าไอ้เหี้ย
ใช่ ไม่ว่า
กลัวปืนระเบิดอัดใส่เลยเหี้ย
โอ้ยนัดด้วยโดนกูด้วย
ขอโทษ
โทษเพื่อน
เออในนั้นมีอะไรปะมีเคียวเฮ้ยกล่องพยาบาลมีในนี้มีกล่องมีกล่องมีกล่อง
เอาเดี๋ยวกูใช้ก่อนเดี๋ยวก่อนใช้ก่อน
ใช้เลยใช้เลยใครเนี่ยเอาเลย เนี่ยสองอันเลยเนี่ยตรงใต้เท้าเนี่ยอันนึงเนี่ย
เออ นัดมี ไป
มา
มา
บอมอยู่อ่ะ
เดี๋ยวกูเก็บให้เดี๋ยวกูเก็บให้มัน
เนี่ย
เออนั่นแหละเก็บเลยเก็บเลย
มา
นัด
เก็บมาเลย
ตื้อดื้อดื้อดื้อ
ไม่เอาไปบอมเหรอ
อ่ะ งั้นมึงเดียวไป
กู reload ก่อน reload ธนูฮันโซ
เลยพอ
ไอ้เหี้ยโคตรเหี้ยเลยอาวุธพี่น้อง อาวุธพี่น้องมันดีอย่างนี้จริงๆ
กูนั่งก่อนเลย
ไอ้ปีเตอร์เหรอ
ใช่ปะโอ้ยแล้วมันมา
ใช่
ใช่
แล้วมันมาจบอะไรตรงนี้เนี่ย
ถอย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  โอ้
โอเคปะ ทางไหนใกล้สุดวะ
ทางนี้
ทางนี้ตามกูมาตามกูมาตามกูมา
อุ้ยเหี้ย Boomer อุ้ยไม่โดนกูเอาโดนเฉยเลยเหี้ย เอ้ยไม่ถึงอ่ะ โอ้พามือตาโมโอ โอ้มองไม่เห็นเหี้ยอะไรเลยโอ้ โอ้
มึงเคลียร์ด้านหลังไป
โอ้มองไม่เหี้ย อะไรวะไอ้เหี้ยเยอะชิบหาย
ใช่ป่ะนัดอ่ะอ๋อแม่งวิ่งอยู่ข้างล่างคนเดียว
แม่งวิ่งไปนู่นแล้ว ปา
ถ้าที่แบบนั้นเจอก็คือมีวิทย์อยู่นะฮะ
ไอ้กูแม่งเดินเดินเดินมันดินนะเนี่ย ไอ้กูไม่เดินบนดินนะเนี่ย
ว่าเจอเยอะแน่เลย
เยอะแน่นอนไม่ต้องห่วง
ลงแบบ safe safe ละกันไอ้เหี้ยกูไม่อยากเจ็บตัว
อย่าให้กูโดดไม่เกิน
เออ
shotgun ว่ะ
ไอดอน
ออกไป bomb ไม่ใช่กูนึกว่าอะไร
ไม่มีเหี้ยอะไรเลย
ไป ลงเลยปะ
ไปต่อ
บัตรนั้นไป ลงท่อ
ไอ้มันไปได้อยู่มันไปได้อยู่
นะฮะ
ไปอยู่ไปได้อยู่
ตามไต่ตามท่อไต่ตามท่อไป
เออเชียร์
ไต่ตามท่อไปเรื่อย
นี่ไงกำลังตามต้อน
อ๋อ ทำ
เหมือนกูเล่นมาริโอเลยว่ะเอ้าคนนั้นไม่ตามเลยเฮีย
ๆไต่ตามท่อไป
ยังไงต้องลงดีไง
เฮ้ยไปบอมเฮ้ย
shotgun กับปืนเหมือนเดิมไม่เฮียไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงไปไปไป What
เจอจากกี้เหรอ
เฮีย เอาตันเหรอ
ไปไง
เอ้ย เออ
อะไร
มัน
อ๋อไอ้นั้นไม่ไอ้นั้นลงข้างล่างคนเดียว
โดดขึ้นไม่ได้เหรอวะไอ้เหี้ย
ไม่ไม่ ลงไป
มันก็ต้องลงอยู่ดีแหละ
แต่ระหว่างทางมึงอาจจะเจอของดี
หมายความว่าไงวะ
เจอของดี
แบบโจก็โดนลากไปอย่างเงี้ย แล้วก็ต้องไปรับมันเพื่อความชัวร์
เอ
เฮ้ยเจ
ไอ้เหี้ย
อห้อง save ละมาห้อง
กูแม่ง
save มาละ
เล่นฟอร์เดสมานานเท่าไหร่แล้วไอ้เหี้ยแค่นี้มันเจ็บเจ็บ
เดี๋ยว
อ่าใช่มึงลากคนเดียวเท่านั้นแหละจิ๊บๆเลย
โอ้ย
โทษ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 นึกว่าซอมบี้ไอ้เหี้ยกูนึกว่าอะไร
โอ้ย พอ
โตมาขนาดนั้นเลย
พอมึงไอ้สัส
ไอ้เหี้ย ไปปิดประตู เฮ้ยมันไวเกินไปหรือเปล่าวะไอ้เหี้ย ไปเลยพร้อม
เอ้ย
กูนึกถึงเวลาน้ำท่วมตรงแถวต่างจังหวัดมากเลยว่ะไอ้เหี้ยแม่งประมาณนี้แหละอ้าวไอ้เหี้ยกูมานี่คนเดียวทุกคนแม่งขึ้นบันไดโอ้โหเป็นภาพที่กูเห็นแล้วอิ่มเอมใจมากไอ้เหี้ย
ไอ้ เนี่ยทุกคนเขา
อ้าวเหี้ยกูโหลดแล้วไม่เป็นไร
ทุกคน
มาจบแล้วอนาคินเขาอยู่ที่สูงกว่า
เขาชินทางหมดแล้วไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยทุกคนแม่งปีนขึ้นบันไดกูมาทางนี้คนเดียวโอ้เป็นภาพที่อิ่มมากไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยอะไรยังไม่โดนเนี่ย
รู้สึกอุ่นใจมากเลยภาพเมื่อกี้ วัดกูติดอะไร ไอ้เหี้ยติดเก้าอี้
ใจ
เฮ้ยเสียงอะไรวะ
พี่เองป่ะ
ไม่เหมือนเมื่อกี้เหมือนกูได้ยินเสียงอะไรอะไรเหมือน hunter อะแต่ไม่แน่ใจว่าใช่เปล่า
คือเสียชาร์เจอร์
Charger ข้างหน้านะ <laughs> ไอ้เหี้ยกูเห็นภาพเมื่อกี้กูฮาเลยสัส
ใช่
จ็อกกี้จ็อกกี้
เอ้ยเอ้ย Spitter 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 โอ้ยโดนกูโดนกูโอ้ยกูจ็อกกี้จ็อกกี้โอ้โหกูโดนอะไรเนี่ย
สกิตเตอร์
อ้าว
อ่ะ
อ่าใคร
เอา
มันได้
ปลุกวิ
มีคนปลุกวิทย์แล้วไอ้
ยิงตวิท
โอ้ปลุกไอ้เหี้ย
น้อง
ไอ้สัตว์แม่งเอ้ยถึงไอ้เหี้ย กูไปยิงโดนเลยไอ้เหี้ยกระสุนลูกซองกระจาย
มันตายแล้ว
โอ้ย
อ้าวตายแล้วเหรอไอ้เหี้ยกะว่าจะช่วยหน่อยไอ้เหี้ย
โอ้ย splash damage ไอ้เหี้ย splash damage ดิ
กระจาย damage อย่างสู้ศึก
เอานี่ไง damage ก่อนที่วิทย์จะตายบึ้ม reload ก่อน
มันใช่เหรอวะ
ไม่มีแล้ว
ไอ้เหี้ย
เออไปเลย
ไม่มีอะไรเลย
หมดแล้ว
ไม่มีอะไรเลยอยู่ในนี้ค่อยดีหน่อย อยู่ข้างนอกไม่โคตรมืดมืดไอสัตว์
แม่งอย่างกับแม่งพายุเข้าอ่ะไอ้ได้กูเอาภาพอะไรได้อีกอ่ะ
ในรถมีอะไรเปล่าวะ ไม่น่ามีใช่ไหม
ไม่มันก็ตามนั่นแหละข้างบนมีเหี้ยแบบ
Now,
What
don't forget nothing about healing.
เฮ้ยอะไรวะน่ะอ๋อไอ้เหี้ยต้นไม้ไอ้สัตว์กูตกใจหมดเลยเหี้ยนึกว่าอะไร
เห็น
Sounds like one of them smoking.
โอ้กระโดด
สโมกกี้
กูรู้ทางอะไรหมดแล้วไอ้เหี้ยกู
Smoker นี่หว่า
The playground.
เสียงอยู่ แถวเนี้ย
Yeah, we're almost at the dock.
แต่หาไม่เจออุ้ยเหี้ย
ฮันเตอร์
เอ้าไอ้สัตว์กูตบแล้วไหมไอ้เหี้ยฮะ
โอ้แล้วแกโดนไอ้เหี้ย ใกล้ถึงยังวะ กูว่าจำทางแม่
ไม่รู้อะ
ไอ้ถือนั่นไงข้างหน้านั่นไง
งไม่ได้แน่ นี่ไงนี่ไงนี่ไงถึงแล้วถึงแล้วโอ้ยเหี้ยกูลูกโดน
ข้างหน้า กูหลบเลย กูแบบกูเห็นอี Charger แม่งอยู่ข้างหน้าไอ้กี้แล้วไอ้สัตว์
ไอ้เหี้ย
แล้วไอ้กี้เดิน
เหี้ย
นำหน้ากูพอดีอ่ะกูก็เลยแบบ
ไอ้เหี้ยอ้อ
แม่กูเดินโยกก่อน
โอเคกี้โชคดี
กูล่วงเลยไอ้น้องกูล่วงเลย
กูโดน
โอ้ใครยิงกู
โทษโทษโทษไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยกูล่วงเลยน้อง
ตายไป
เอ้าไอ้เหี้ยกระสุนลูกซองกูจะโดนทุกคนไม่ได้นะไอ้เหี้ย
เอาก็มันโดนทุกคนน่ะไอ้เหี้ยทุกคนคนอื่นแม่งเลือดเหลืองกูเลือดแดงอยู่คนเดียว
God damn, I hurt.
คุกกาขนาดนี้เลยเนี่ย
เอสกิลชู
I gotta heal.
ธรรมดา
ไอ้เหี้ย
ของเกมนี้
Wait a second. I gotta heal.
เรียบร้อยเลือดเต็ม
Oh yeah, oh yeah.
ใช่ไหม
มีอยู่
นี่
ยังไงก็มี เบอร์เกอร์แทง แหม่ชอบชื่อชิบหายเบอร์เกอร์แทง
อ่ะเบอร์เกอร์แทง
ใช่เมื่อกี้นิกพูดไง ตัวคอนนิกพูด ใครปะใครเหมือนใครปะใส่กูเลย
ใครป่าวะ เหมือนกูเห็นแล้วแหละ เฮ้ยใต้ล่างเมื่อกี้เหมือนกูเห็นอะไร
คิดเอง
ปืนไง
ไม่ใช่ปืนอะ ที่กูเห็นเมื่อกี้
เมื่อกี้มันคืออะไร
ไม่แน่ใจ
What do you think
กูกดนะ
รีบเหรอ
เดี๋ยวเรากูขึ้นไปก่อนเรากูขึ้นไปด้วย
set up ก่อน set up ก่อนเราจะเล่นเป็นวาโล
เว้ย
อะไรวะ
ไหนวะปืนข้างล่างโอ้ยเคียล่วง มี shotgun กับไอ้นี่ โอ้ยพายุแรง ไอ้เหี้ย จะแรงก็แรงนะไอ้สัตว์ กดเลยนะ
กดเลย
กดเลยกดเลย
เกือบ เหี้ยโอ๊ะ ไม่โดนด้วยนะ
เยี่ยมมาตั้งข้างนี่หว่าไอ้สัส
เฮ้ยหัน
えええええ
เอ้ยเหี้ยกูโดน
กูหลบลงพอดีไงไอ้กี้เลยเป็นคนโดน ไอ้เหี้ยอะไรมากูไม่ตายเลยไอ้สัตว์
แทงมันจะมาตอนไหนวะไอ้เหี้ย
จ็อกกี้จ็อกกี้
ทำไมด้านหลังมันเยอะจังวะ
ตอนนั้นอาจจะมีตัวตึงอยู่ก็ได้
Come on, watch it.
เหี้ยขนาดนั้นเลยเหรอ
เออขนาดนั้นเลยอ่ะ
เฮ้ยมาแล้วมันมาแล้ว มันมาทางไหนทางไหนทางไหนเดี๋ยวกูบาทอส
ไงวะ
ทางโน้นทางโน้น
ทางซ้ายทางซ้ายทางซ้าย
ไหนวะ
เดี๋ยวกูเห็นอยู่ โอ้ยเชี่ย
เหี้ยเหี้ย
โอ้ยเหี้ยหินโอเคโอเคเลยโอเคแล้ว
ไอ้เนี่ย
เฮ้ยนู่นนู่นนู่นเห็นแล้วแล้ว
เรียบร้อย
มาแล้ว อุ้ยเกือบ โดนไหมไม่โดนเหรอ
อย่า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 
โอ้ยมาแล้วมันขึ้นมาแล้วขึ้นมาแล้วมันขึ้นมาแล้ว เอาแล้วมันก็ลงไปแล้ว อุ้ยเหี้ย
ตายแล้วตายแล้วตายแล้ว
ตาย
เออสวย
อ่ะ
กูจะใช้ปืนนี้นี่ตั้งแต่ต้นเกมจนจบเกมไม่ได้นะ
เพื่อนอะไร
ไอ้
Nick, I know you shot me.
โอ้ยอย่าเดินตัดหน้าไอ้เหี้ยเฮ้ยเดินตัดหน้ากระสุนจะหมดขอเติมกระสุนก่อน
อ๋อ
ไอ้เหี้ยล่วง
สัตว์เนี่ยไอ้เหี้ยโบเกอร์ ช่วยกูหน่อย
เดี๋ยวกูโลกู
ยัง
นี่มา
ล่วงกูล่วงเดี๋ยวกูล่วง
มึงไม่เห็นจริงเลยไอ้เหี้ยโอ้โหจะ
ไม่
เห็นไอ้เหี้ย
โบเกอร์อยู่พวกคน
มันหลบหลังกำแพง
โอ้ยเหี้ยเจริญจริงๆไอ้เหี้ย
ช่วยเลยช่วยเลย กันได้อยู่
ฉลาดฉลาดนี่มึง
เอ้ยจ็อกกี้จ็อกกี้จ็อกกี้
อ้าวช่วยด้วย
เออฟาด เข้ามาดิ ไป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 
เข้าไปกระสุนก่อนกระสุนหมด
มันน่าจะมีไปบอมอีกนะ โอ๊ย
ข้างบนมีอยู่อันนึง
เจะเก็บไว้เก็บไว้แล้วกันเฮ้ยมันมาแล้วไอ้เหี้ย
ได้ ไม่แล้วก็ได้ ใครมา
แทงไง มาทางไหนวะ
ข้างหน้ากู
อ๋อ
ต้นไม้ต้นไม้
อ๋อเห็นแล้ว
ตายอ่ะ
แม่งมืดมากอะกูแทบมองไม่เห็นหาอะไรเลยอะ
เฮียปลาไม่โดนเลยปลาไม่โดนเลยกู
ขึ้นมาดิ ขึ้นมาดิกูรอยิงอยู่อะ
เซเซเซ
เออไม่ล่วงเหรอ เฮ้ยกระสุนนัดสุดท้าย
โอ้ยอย่าหน้า
กูฟันกูฟัน
เอาสวย
ตาตาตา
มากระสุนนัดสุดท้ายอะไรเงี้ย
ไปรอเลยไหม
ไปรอเลยเหรอ เปลี่ยนปืนก่อนแล้วกัน
เดี๋ยวรอก่อน
เฮ้ยมาแล้วมาแล้ว
อะไรมาเรือมาเหรอ
ใครมีไปบอมมาปาเลยปาเลย
เรือมา ได้เสียงเรืออยู่
นี่ไงเรือมาแล้วเนี่ย
มาเรือ ฮันเตอร์ นัด
นี่ไงมาแล้วเนี่ย ขึ้นเลยได้ไหม
โดดโดดโดดตอนนี้หานะ
ไอ้เหี้ยตัวตอนนี้ฮานะมีการบอกอย่างนี้ด้วย เอออุ้ยเหี้ยไม่พาโอ้โห เหี้ยในที่สุดรอดแล้วเหี้ย